ใจจะพอ บ่เจ้าก็จักอยู่นี่
รอรอกับข้าวอยู่ครับเขากำลังเอาให้ครับ
เตตู้ถุงคมลาเด้อใจเนี่ยจังโดด นี่ยดน้ำส้มมือเจือดไอ้เนียงล่าบางจางหน่วยนงข้างหน่วยดักน้ำแข็งน้ำไอ้ยังพกน้ำส้ม
กินครับ
กิน
กินอะไรกินหมดไม่มีใครกินแค่นั้นแหละ โน่ โน่นาง
ครับ
หืม ขับขับขับ
ครับ ครับครับ
เนี่ยครับผม
มาหาพี่หน่อยเร็ว
ไหนอยู่ข้างข้างเด้อ
จ้า
อยู่ข้างข้างเด้อ
ไม่ข้างเราค่ะ
เออ
ร้องเพลงหน่อย
ไปร้องเพลงให้ไอ้
ก็เธอได้ออกไปสลับแน่มีสลับไหลโอ้ยปีสลับได้จ้ะ
ผมผมก็น่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะมันจะได้ไอ้นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากลับคำก็ได้ครับ
เออ
นี่เบียร์ก็ได้มันอ่อนปูน กินเบียร์ไหมลูก
ใจเนี่ยเนี่ย
กินหมดไม่เหลือ แต่ไม่มี กินหมดไม่เหลือแต่ไม่มี เอารีไหมรีบ้างกินรีป่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
น่าจะ
เงียบผมนึกว่าบ้าจี
เจ้าบอกแย่กูนะกีตา
โอ้ บ้านเจ้าก็คนกีตา
ครับ
มองใจเนี่ยไปจ้า นี่น่าจะถูกร้อง
เออเธอปรอง
เจ้า
ทำผู้ชายก็สวยแล้วตาวันคน วันเจ้าที่
ใจเนี่ยพันลงเลย
อืม
โอ้ย
พาพาไปอยู่นั่นไปพาไปอยู่นั่น
ไอ้ ง้อดีเมาเรียกใจเนี่ยข้างน้อง สวัสดีค่ะ
ดอกก็ตุกจองได้ให้ ต้นจองได้แล้วตา
ใจเดี๋ยวสวัสดีเนี่ย
เราที่เจ้าอ่ะ
นานๆทีไม่ได้แกล้ง
ใจเนี่ยพอไหม
พอแล้ว พอแล้ว
เหลือแกงอะไรครับป่ะเหลือแกงอะไรครับ
แกง
แกงอะไร
แกงหมู
แกงหมูธรรมดา
ปลาก็มีตาใจเนี่ยจังโดด เจ้าไอ้เจ้าไอ้ กินน้ำส้มน้ำอะไรไหม
ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
โอ้เนียงเอาน้ำส้มอ้อยเนียงละ
ไม่มีลาโต้เหรอ
นุเหล่าโทนเหรอ
นักกินบ่ลาโต้
กินได้ แต่ก็ พักตับ
ไม่มีบ่ยายกิน
พักพักตับก่อน
เบียร์
ไม่เอา
กินแต่อะไรนะ
น้ำส้มธรรมดาเนี่ยแหละครับ
กินได้หมดกินได้หมดแต่ไม่มีให้กิน
กรอกลักได้ไอ้นะรู้ใจเนี่ยตัวยั่วดังเอง
ทำตั้งนานแล้ว
หน่วยน้อง
วางแผนเกือบปีไม่มี เราโทรให้กิน
ไอ้ก้นเป็นเตือน เก่งเนี่ย
เอาของอีกอันนี้จะไม่ค่อยปรำกันได้จำเดี๋ยวก็ทีนี้
ครับครับ
เดี๋ยวไปไกล
ใจกูมันโด
เปิดตีดเปิดอีกแล้ว
คนนี้
เชื่อชี้
ใครก็อ้อนมาก
មកអូជីនឹងចាំសាច់
โอ้ใจเนี่ย
ขอบคุณมากๆครับ
มาคนเดียวบอก
ใจกระปุดมาคนเดียว
อืม
มาคนเดียว
ครับ เพราะว่าปู่ขายของอ่ะเขาก็เลยฝากผมมาแทนครับ
อันนี้คน
ฮะใจเนี่ย เริ่มที่ที่ร้อย
มันเป็นเป็นสามพันห้า
น่าจะติดต่อ
ภาษาคนเยอะหรือคน